กรมการค้าภายในจัดงานเชิญเที่ยวตลาดชุมชนกลางกรุงกับงาน Village to Town 2024 by DIT ค่ะช็อปของดีจากชุมชนหมู่บ้านทำมาค้าขาย และสินค้าเด่นจากตลาดต้องชมในวันที่ 19-25 สิงหาคมนี้ ได้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาค่ะ ณ บริเวณโซน PGB และโซน PGC ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้าชั้น G ค่ะ ภายในงานได้รับเกียรติจากนายวรรณศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะนอกจากนี้ภายในงานยังมีบูธสินค้าจากชุมชนต่างๆ และยังมีบูธไทย Food Festival by MOC 2024 จำหน่ายผลไม้ไทยจากภาคใต้อีกด้วยค่ะ
นี้นะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็ได้มาจัดกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในการลดภาระค่าครองชีพนะครับ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ แล้วก็ขยายโอกาสนะครับ โดยในงานนี้นะครับเป็นงาน Village to Town 2024 นะครับ by DIT นะครับนะซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการที่จะสร้างเพิ่มช่องทางให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับที่มีการนำองค์ความรู้นะครับภูมิปัญญานะครับของตนเองนะครับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็มีการรังสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การส่งเสริมของกรมการค้าภายในนะครับซึ่งจะอยู่ภายใต้หมู่บ้านทำมาค้าขายและตลาดต้องชมนะครับ ซึ่งตอนนี้หมู่บ้านทำมาค้าขายก็เป็นการรวมตัวของพี่น้องประชาชนนะครับที่มีความตั้งใจที่จะสืบสานวัฒนธรรมศิลปะนะครับหัตถกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานะครับ แล้วก็อนุรักษ์ไว้แล้วก็จะมีการนำเสนอนะครับ ซึ่ง ผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นนะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้เข้าไปช่วยนะครับ อบรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนะครับ เอานักดีไซเนอร์นะครับ เชฟนะครับแล้วก็ผู้มีองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ระดับมืออาชีพนะครับ เข้าไปพัฒนาต่อยอดนะครับ ภูมิปัญญาเหล่านั้น และให้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย แล้วก็ทันสมัยนะครับ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับงาน Village to Town นะครับ 2024 นะครับแล้วก็จะมีการจัดขึ้นนะครับ ระหว่างวันที่ 19 ก็คือวันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ ซึ่งในงานนี้นะครับก็จะมีสินค้าจากผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะครับ หลากหลายนะครับนะ รวมๆแล้วนะครับกว่า 40 บูธนะครับที่จะมาร่วมกันจัดแสดงนะครับ ซึ่งจะมีสินค้าจากหมู่บ้านทำมาค้าขายนะครับ ทั้งหมด 47 หมู่บ้านนะครับนำมาจำหน่ายที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นสินค้าจากตลาดต้องชมอีก 11 แห่งนะครับที่มาจำหน่ายที่นี่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหมู่บ้านทำมาค้าขายทั้ง 41 แห่งนั้นนะครับ นี่เป็นอีก 1 ปีนะครับที่เราพยายามที่จะต่อยอดนะครับ ช่องทางการตลาดนะครับ พัฒนานะครับองค์ความรู้ด้านการตลาดนะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมานั้นนะครับ เราก็มียอดขายนะครับในภาพรวมของทั้ง 41 แห่งนี้ 47 แห่งนี้นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยก็เกือบ 200 ล้านนะครับ ก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้น และรายได้เพิ่มตรงนี้ก็จะเป็นการกลับไปยังชุมชนต่างๆนะครับไปยังครอบครัวนะครับ และตลาดต้องชมของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด 251 แห่งนะครับทั่วประเทศนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ไป เลือกซื้อเลือกหาเลือกชมนะครับ สินค้าชุมชนนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ในตลาดต้องชมของเราทั้ง 251 แห่งนะครับนะซึ่งปีหนึ่งเนี่ยเราทำรายได้เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเกือบ 2,000 ล้านนะครับสำหรับตลาดต้องชมทั้ง 251 แห่งนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ สามารถติดตามนะครับ ผลงานนะครับ สินค้าดีๆนะครับของเรานะครับของหมู่บ้านทำมาค้าขายนะครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ที่เป็นตลาดในชุมชนของท่านนะครับ หรือใครจะไปเที่ยวไหนตรงไหนก็สามารถติดตามได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของกรมการค้าภายใน www.dit.go.th นะครับ หรือไปติดตามได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook นะครับตลาดต้องชมนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูว่าปีนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนจะไปตลาดต้องชมตรงไหนมีสินค้าอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลืออุดหนุนนะครับคนไทยด้วยกันนะครับ ช่วยเหลือกันไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยงาน Village to Town 2024 by DIT นะครับที่มีการจัดกันขึ้นที่ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 25 นี้นะครับ เชื่อว่าตลอด 7 วันนี้นะครับจะต้องมีรายได้ให้กับเกษตรกรและให้กับชุมชนต่างๆนะครับ ไม่น้อยกว่า 10 ล้านนะครับ ก็เชื่อว่าก็จะเป็นการสร้างรายได้และที่สำคัญครับ เป็นการสร้างองค์ความรู้นะครับต่อยอดนะครับช่องทางการตลาดต่างๆนะครับ และปีนี้ก็ถือว่าพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนั้นให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ